สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮิวจิตทารอต by ฮิวนะคะ วันนี้ฮิวจะพาคุณมา Pick a Card ในหัวข้อ ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะกลับมาหากันอีกไหม หรือวนกลับมากันอีกไหมนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเติบโต หรืออาจจะมีการเลิกลากัน หรือเป็นการแยกทางกันก็ได้นะคะ จะสามารถใช้ได้กับมิตรภาพหรือว่ากับคนรักก็ได้นะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าคำทำนายเป็นคำทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเนาะอาจจะต้องฟังแล้วก็นำไปพิจารณาไปปรับในการใช้ชีวิตของแต่ละคนเช่นกันนะคะ เหมือนเดิมฮิวมีไพ่ให้คุณเลือก 3 กองนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 นะคะ หน้าไพ่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของคำทำนาย ถูกใจไพ่กองไหนหรือว่ารู้สึกถูกชะตากับไพ่กองไหน เลือกไพ่กองนั้นได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมและรับฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีชาวกองที่1นะคะ คนที่เลือกหัวข้อ Pick a Card ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะวนกลับมาหากันอีกไหม ก่อนอื่นฮิวขอเช็คพลังงานคุณกันก่อนว่าพลังงานคุณตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Nine of Swords Page of Cups Five of Cups นะคะ ดูกัน Page of Coin แล้วก็ Three of Wands เรารู้สึกว่าตัวคุณเหมือนกำลังผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นวิกฤตเหมือนบางคนอะผ่านละ แต่บางคนอาจจะยังไม่ได้ผ่าน อาจจะยังเหมือนกำลังตกอยู่ในความเครียด ความสับสน ความกังวลอยู่ ในขณะเดียวกันฮิวรู้สึกว่าตัวคุณนั้นคุณก็มีช่วงเวลาเหมือนแบบช่วงระยะเวลาของการเรียนรู้ การที่บอกได้เลยว่ามันเป็น moment ของการที่แบบเหมือนเราถ้าสมมติคนอกหักเนี่ยจะเพิ่งเจ็บมาหมาดๆก็จะต้องเรียนรู้กับการอยู่คนเดียว เรียนรู้กับการใช้ชีวิตในแบบที่ว่าเราไม่มีเขา หรือบางทีถ้าเป็นแนวมิตรภาพอะฮิวก็รู้สึกว่าเหมือนคุณกับเขาอาจจะมีการทะเลาะกันมาก่อน มันทำให้มีความรู้สึกสับสนในเรื่องของความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แต่กับบางคนของชาวกองที่1ที่เข้ามาดูฮิวรู้สึกว่า หลังจากที่คุณผ่านเรื่องราวมาต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Nine of Swords หรือ Five of Cups เมื่อคุณเรียนรู้ปัญหาได้ เมื่อคุณโตขึ้น เมื่อคุณแข็งแกร่งขึ้น คุณเองจะขึ้นเป็น Three of Wands ก็คือ สามารถยืนได้บนความแบบเขาเรียกความมั่นคงทางอารมณ์แล้วก็จิตใจ คือแบบอารมณ์ประมาณว่าไม่มีเขาฉันก็อยู่ได้นะคะ อันนี้คือสถานการณ์แล้วก็พลังงานโดยรวมที่ฮิวเห็นจากชาวกองที่1เนาะขึ้นในเรื่องของ Page of Cups ด้วยจริงๆแล้วเหมือนณตอนนี้คุณเองก็มีแบบอารมณ์เหมือนสุขทุกข์ปนกันไปอะอยู่กับใครก็มีความสุขหรือว่าได้ใช้ชีวิตในแบบที่แบบอยู่กับเพื่อน feel อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่ถ้าอยู่คนเดียวคุณอาจจะเครียดเช่นกันเนาะแต่อย่างที่บอกผ่านไปแล้วคุณก็จะยืนได้อย่างสุขภาพหัวใจสุขภาพจิตของคุณมั่นคงขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงานกันบ้างดีกว่า พลังงานของเขานะ ว่าคนคนนี้ที่คุณนึกถึงอะหรือว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้เขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โอ้ King Knight of Swords Two of Coin The Hermit Nine of Cups และสุดท้าย Seven of Swords ฮิวรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้หรือว่าพลังงานของเขาอ่ะ มันเป็นพลังงานของคนที่อารมณ์ไม่คงที่ คืออย่างคุณนี่คือแบบเจ็บปวดร้องไห้คือฟูมฟายเลย แต่อย่างเขาจะเป็นคนที่เหมือนแบบพยายามทำตัวเองให้แข็งแกร่ง พยายามทำให้ตัวเองรู้สึกว่า Nine of Cups เนาะ ฉันเองฉันก็มีดี ฉันเองฉันก็รู้สึกว่าภายนอกฉันดูไม่เป็นอะไร แต่จริงๆแล้วลึกๆข้างในอ่ะ ไพ่3กองนี้เลยนะคะ คือ Two of Coins The Hermit แล้วก็ Seven of Swords กำลังบอกว่าตัวเขาเองเขากำลังเก็บซ่อนความรู้สึก อารมณ์ของเขาต่างๆ บางอย่างมันไม่ได้แบบว่าเด่นชัดขนาดนั้น บางคนอาจจะมีรอยยิ้มแต่ความทุกข์ข้างในก็อาจจะมีคือเก็บไว้ไม่บอกใคร แต่ถ้าอยู่คนเดียวเขาก็จะปล่อยจอยปล่อยอารมณ์เหมือนแบบซึมไปเป็นแบบตัวเขาเองเลยอะค่ะ แต่พออยู่ข้างนอกปั๊บ ไม่ ฉันไม่เป็นแบบนั้น ฉันเป็นคนแข็งแรง ฉันเป็นคนแข็งแกร่งนะคะ นี่คือพลังงานของเขาเนาะ รวดเร็วมากๆเลยนะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะได้วนกลับมาหากันอีกไหม หรือว่าจะไปแล้วไปเลยนะคะ The Emperor Queen of Cups Ace of Cups Page of Cups เนาะ เมื่อกี้ก็เห็น Page of Cups ขึ้นมา Eight of Wands นะคะ Queen of Wands Knight of Swords แล้วก็ The Lover เนาะ ฮิวรู้สึกว่าพลังงานของคุณกับเขาระหว่างฮิวหาของเดี๋ยวฮิวอ่านไพ่โดยรวมเลยแล้วกันนะคะฮิวรู้สึกว่าตอนนี้พลังงานคุณกับเขาถามว่าโอกาสความสัมพันธ์มันจะกลับมาหากันอีกไหม คือถ้าสมมติต่างคนต่างยังมีอีโก้ต่างคนต่างยังมีใช้คำว่าอีโก้ไปเลยแล้วกันเนาะมันมีอีโก้ที่ยังสูงอยู่เลยอะค่ะทั้งคุณและเขาแล้วก็บวกกับว่าจริงๆใจคุณแล้วก็ใจเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่แหละอยากจะกลับมาคุยกันอีกครั้งอยากจะมาแก้ไขการเปลี่ยนแปลงถามโอกาสยังมีอยู่ไหมไพ่บอกเลยค่ะว่าโอกาสมันยังมีอยู่นะเพราะต่างคุณกับเขาเองก็ยังรักกันอยู่ไม่ใช่ไม่รักกันนะโอเคอันนี้ไพ่ The Lover นะคะเอามาปิดพนองโป๊ะ ต่อกัน คือถามว่ามันยังรักกันอยู่มันยังมีความรู้สึกดีๆให้กันเพียงแค่ว่าด้วยความที่เขาก็เป็น The Emperor คุณก็เป็น Queen of Cups หรือบางทีกลับกัน คุณเป็น The Emperor หรือเขาเป็น Queen of Cups ที่อารมณ์แบบเธอก็ง้อฉันก่อนสิฉันก็ไม่ได้ผิดอะไรประมาณนี้เขาเองเขาก็อาจแบบผมก็ไม่ได้รู้สึกผิดนะหรือฉันไม่ได้รู้สึกผิดนะแน่จริงคุณก็มาง้อก่อนต่างคนต่างรอเวลาต่างคนต่างที่จะแบบเหมือน คือใจลึกๆอ่ะคุณกับเขาอยากจะง้อกันอยู่แล้วอยากจะแบบหันกลับมาคุยอยากจะมีความรู้สึกทุกอย่างให้มันเป็นเหมือนเดิมแต่ด้วยความอารมณ์ที่มันพาไปความโกรธหรือเรื่องต่างๆที่มันทำให้คุณกับเขาอะกลายเป็นเหมือนแบบ มันทำให้มีทิฐิ มีกำแพงกั้นเข้ามา คือต่างคนต่างไม่ยอมกันหรอก แต่ละคนน่ะ เขาก็รู้สึกว่าเขาถูก คุณก็รู้สึกว่าคุณถูก มันเลยทำให้ตรงนี้เองที่ถามว่าโอกาสการกลับมา มันมีแต่ถ้าคุณยังปล่อยเวลาค้างต่อไปอ่ะ โอกาสมันก็มีอีกเหมือนกันที่คุณกับเขาใครคนใดคนหนึ่งจะได้ไปเริ่มต้นใหม่ อันนี้ฮิวไม่ได้ขู่นะ แต่ฮิวรู้สึกว่า อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ไพ่ The Lover ขึ้น ไพ่ Lover ขึ้นยังขึ้นคู่กับ Queen of Wands มีเสน่ห์ในตัวหรือไม่ อาจจะเป็นตัวเขาที่มีเสน่ห์ในตัว เพราะฉะนั้นต่างคนน่ะ พอเลิกกันไปแล้ว พอไม่คุยกันดีๆ คนใดคนหนึ่งอาจจะมีการประชดประชันกันก็ได้เหมือนแบบว่า เลิกกับฉันใช่ไหม ฉันก็มีคนใหม่ได้เหมือนกัน ฉันก็ไม่ได้ง้อ ฉันก็ไม่ได้แย่นะ ถ้าเธอจะไอ้นี่เนาะ แต่สุดท้ายยังไงแล้วต่อให้คุณจะมีคนใหม่แบบไหนอะความรู้สึกของคุณกับเขามันก็ยังมีตกหล่นตกค้างกันอยู่ ยังอยากที่จะกลับมาเจอคน ยังอยากที่จะกลับมาคุยกับคุณอยู่ดีอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะมันไม่ได้ว่าถึงขั้นที่จะแบบว่าประชดประชันกันไปแล้วมันไปจบกันได้เลยนะ มันก็ยังมีความรู้สึกที่ยังกลับมาชนกันอยู่นั่นแหละประมาณนั้นนะคะ ยุกยิกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคิวเอานี้ปิดก่อน จะปิดหมดไหมเนาะ มันได้ไหมอ่ะ น่าจะพอได้ประมาณ ไพ่ขึ้น Judgment มานะคะ อ่ะ ปิด น่าจะได้ประมาณนี้ จริงๆเราเรื่องราวเก่าๆหรืออะไรเก่าๆอ่ะ คุณกับเขายังหวนคิดถึงกันอยู่ ไม่ใช่ไม่หวนคิดถึง ยังคิดถึงเรื่องราวดีๆที่เคยมีให้กัน อดีตที่มันเคยดี คุณก็ยังคิดถึงอยู่ แล้วตัวคุณเองขึ้นไพ่ในเรื่องของ The Star ไพ่โป๊มาเต็มเลยค่ะ อ่ะ มา ขึ้นไพ่ The Star เนาะ มันเป็นความรู้สึกที่ว่า อยากจะมีการเยียวยา อยากจะรักษา อยากจะกลับมาแก้ไขอีกครั้ง อยากจะลงมาคุยอีกครั้ง เพียงแค่ติดปัญหาคือคุณกับเขาต่างอีโก้สูงทั้งคู่ หากใครคนใดคนหนึ่งที่ยอมลดทิฐิแล้วได้คุยกัน คุณกับเขาก็มีโอกาสที่จะได้จบปัญหานั้นแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ ขยับก่อน ได้เริ่มต้นใหม่นะจุดนี้เองที่มันเลยทำให้ฮิวรู้สึกว่าชาวกองที่หนึ่งอะถามว่าโอกาสการวนกลับมามีไหม มีเพียงแค่คุณเองต้องลดทิฐิมานะ หรือไม่ใช่ทิฐิมานะ ลดทิฐิลดอารมณ์ แล้วคุยกันด้วยเหตุผล แต่กับบางคนถ้าสมมติเหตุผลมันไม่ไหว อันนี้ฮิวขอบอกเลยว่าเมื่อถามตัวเองแล้ว เมื่อคุยกับตัวเองดีแล้ว แล้วถ้ามันไม่โอเคจริงๆ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ สิ่งหนึ่งต้องบอกก่อนเลยค่ะ คำทำนายไม่ได้ช่วยคุณตัดสินนะ แต่เป็นการช่วยเหมือนชี้ทางให้คุณว่าถ้าหากคุณเลือกที่จะไปต่อคุณจะเจ็บแบบไหน แต่ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่แล้วคุณจะเป็นยังไงต่อ มันเป็นแบบนี้เองค่ะ ที่ไพ่อยากจะบอกเนาะ ไม่แน่นะ การเริ่มต้นใหม่มันอาจจะดีกว่าเดิม แต่ถามว่า เริ่มต้นใหม่รูปแบบไหนอะกลับไปคบกับคนเก่าอะก็อาจจะดีได้เพราะว่ามีการปรับจูนกัน หรือคบคนใหม่อาจจะดีได้เช่นกันถ้าคนคนนั้นดีกว่าคนเก่าที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะ การสิ่งที่คุณคาดหวังอะมันอาจจะไม่ได้ตามที่หวังหรอก เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ฮิวเห็นมาตลอดคือ ทุกการคาดหวังมันมีความเจ็บปวดอยู่ในนั้นเสมอเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ตามที่เราต้องการนะคะ สุดท้ายแล้วความรักอะมันไม่มีกฎตายตัว แล้วมันก็ไม่มีในเรื่องของเหมือนแบบฝึกหัดหรือว่า เป็นเหมือนหนังสือที่คอยบอกว่ารักแบบนี้ต้องเป็นแบบไหน ความรักมันคือสิ่งที่เราจะต้องปรับจูนกันตลอดเวลาอารมณ์เอยอะไรเอยทุกอย่าง เพราะฉะนั้นจุดนี้เองฮิวก็อยากจะบอกกับคุณชาวกองที่หนึ่งว่า โอกาสการวนกลับมาคบกันมันยังมีอยู่ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ เพียงแค่คุณอะได้ลองเปิดใจคุยกับเขา แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าพอแล้วค่ะ ครั้งนี้ครั้งเดียวพอ อันนี้ให้โอกาสได้เลยค่ะ เพราะว่าไพ่ขึ้น The Death มาคุณมีการจบกับความสัมพันธ์แล้ว แต่ทีนี้ว่าอำนาจการตัดสินใจอยู่ที่คุณนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานของชาวกองที่หนึ่งเนาะมาแบบกระชับสั้นๆ อย่างรวดเร็วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างของชาวกองที่หนึ่งฮิวรู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวคุณอ่ะคุณก็ยังอยากกลับไปหาเขาแหละ แต่การที่จะเดินหน้าต่อไปคุณก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง สุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับการเลือกของคุณ ถ้าคุณยังมีความสุขที่จะอยู่ตรงนี้ฮิวยินดีและฮิวก็ขออวยพรให้คุณได้พบเจอแต่ความสุข ส่วนคนที่จะไปต่อฮิวก็ยินดีเช่นกันนะคะ ยอมรับในทุกการตัดสินใจแล้วก็ยินดีทุกการตัดสินใจของคุณเสมอนะคะ ยังไงต่อให้มีปัญหาอะไร สุดท้ายอ่ะตัวคุณเองคุณจะสามารถแก้ไขแล้วก็ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ฮิวก็ขอให้คุณพบเจอแต่ความโชคดีสุขสมหวังดังใจปรารถนาทั้งการเงินการงานและก็ความรักนะคะของชาวกองที่หนึ่งวันนี้ฮิวก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองที่สองนะคะสำหรับคนที่เลือกหัวข้อไพ่ความสัมพันธ์นี้จะกลับมาหากันอีกไหมหรือจะวนกลับมากันอีกหรือเปล่านะคะก่อนอื่นฮิวขอดูพลังงานของคุณชาวกองที่สองกันก่อนดีกว่าว่าพลังงานของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง Ten of Wands Two of Swords Six of Cups Eight of Coins และใบสุดท้ายนะคะขึ้นเดทขึ้นมาเนาะ ฮิวรู้สึกว่าพลังงานของชาวกองที่สองอ่ะเป็นคนที่มันกำลังอยู่เหมือนอยู่ทางแยกระหว่างการตัดสินใจขึ้นในเรื่อง Two of Swords เข้ามานะคะระหว่างนี้ฮิวขอจัดไพ่นิดนึงนะ ฮิวรู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะคุณอาจจะกำลังทำอะไรบางอย่างทำอะไรบางอย่างในที่นี้คือเหมือนแบบ ทำเพื่อที่จะเช็คว่าสิ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจมันถูกไหมสิ่งที่คุณกำลังจะทำมันถูกต้องกับคุณหรือเปล่ามันเหมาะสมกับคุณไหมหากคุณทำแล้วคุณจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำหรือเปล่านะคะไพ่ The Death ขึ้นมาเนาะมันเป็นการจบแล้วมันก็เป็นการเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นฮิวรู้สึกว่าตัวคุณเองบางครั้งบางทีเหมือนตัวคุณคุณก็เป็น The แบกเช่นกันนะ The แบกในที่นี้แบกอะไรแบกอารมณ์แบกความรู้สึกแบกทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึง Six of Cups ฮิวก็รู้สึกว่าตัวคุณนั้นคุณก็คิดถึงคนอื่นเหมือนกันมันเป็นความรู้สึกของคนอื่นที่คุณคิดว่าถ้าหากฉันทำอันนี้ไป แล้วคนอื่นจะรู้สึกยังไง ถ้าฉันตัดสินใจแบบนี้ไป คนอื่นจะเป็นแบบไหน คนอื่นจะมองฉันแบบยังไง ตัวคุณเองคุณกำลังแบบว่าชั่งใจ แล้วก็คิดอยู่ว่าจะเดินต่อ หรือจะพอแค่นี้ หรือจะเลือกซ้ายหรือเลือกขวา ซึ่งทุกการตัดสินใจของคุณ มันมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวด้วยเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นณตอนนี้เองพลังงานของคุณที่ฮิวเห็นน่ะมันเลยกลายเป็นว่าคุณกำลังรอเวลาให้เวลาได้ใช้เหมือนแบบให้เวลาได้เป็นคำตอบกับคุณในขณะที่คุณตัดสินใจเลือกว่าสุดท้ายแล้วว่าคุณจะไม่รู้สึกผิดกับการที่ว่าไม่ได้เลือกอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วคุณมาเลือกตัวเลือกนี้นั่นเองนะคะที่รู้สึกว่าตัวคุณนั้นคุณพยายามที่จะจบปัญหาแล้วก็ต้องการปิดทุกอย่างเคลียร์ทุกอย่างเพื่อที่จะหันกลับมาดูแลตัวเองกลับมา take care ตัวเองให้มันดีมากกว่าเดิมนะคะนี่คือพลังงานของชาวกองที่2ในตอนนี้เนาะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าพลังงานของเขาหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์คนที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะไพ่ขึ้นในเรื่องของ Ace of Cups Two of Swords Three of Wands Two of Cups Three of Cups ฮิวรู้สึกว่าคนคนนี้จริงๆแล้วเหมือนอารมณ์คือคล้ายๆกับชาวกองที่1เนาะแต่มันก็ไม่ได้คล้ายขนาดนั้นคือเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะแล้วในขณะเดียวกันบางทีอะการเริ่มต้นใหม่ของเขาอะเขายังไม่ได้ถึงขั้นขนาดที่แบบว่าจริงจังขนาดนั้นเขาเองก็อยู่ในสภาวะเดียวกับคุณอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับคุณเหมือนกันค่ะเปรียบเสมือนดังคำถามที่ว่าสมมติว่าคุณจะถามว่าเฮ้ยจะเอาไงจะเลือกซ้ายหรือจะเลือกขวาเขาก็จะอาจจะตอบว่าเอ้ยไม่รู้ อย่างสมมุติว่าเอาเป็นคำถามประมาณนี้เลยจะเลิกไหมก็ตอบว่าไม่รู้จะไปต่อไหมก็บอกว่าไม่รู้บางทีเขาก็คงรู้สึกว่าอยู่อย่างนี้มันก็ดีอยู่แล้วประมาณนี้ค่ะคือในเรื่องของ Two of Cups เนาะมันเป็นความรู้สึกที่มันคลาคสังแล้วมันทำให้คุณกับเขาอึดอัดกันถามว่า Three of Cups ตัวเขาเองเขายังรู้สึกดีที่ว่าอย่างน้อยตัวคุณก็ไม่ได้ไปไหนตัวเขาก็ยังอยู่ตรงนี้แต่หากที่จะเริ่มต้นใหม่หรือจะทำอะไรใหม่เขาก็ไม่ได้มีปัญหาเพียงแค่อะไรบางอย่างที่มันขาดหายไปขึ้นในเรื่องของ Three of Wands เข้ามานะคะก็คือเป็นสามไม้เท้าเนาะไม่ใช่สี่ไม้เท้าที่มันเป็นแบบว่ามีความมั่นคงมั่นคงอะไรประมาณนั้นนะคะในเรื่องของความรู้สึกด้วยนะความมั่นคงมั่นคงอารมณ์และความรู้สึกจริงๆแล้วตัวคุณเองกับตัวเขาก็อยากจะเริ่มต้นใหม่แหละแต่การเริ่มต้นใหม่ในที่นี้มันเป็นการเริ่มต้นในรูปแบบที่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะเริ่มต้นยังไงให้มันดีกว่าเดิมคือไม่มีใครหรอกที่อยากจะเริ่มต้นแล้วมันแย่กว่าเดิมอยากเริ่มต้นแล้วมันดีกว่าเดิมทุกๆคนเนาะมันเลยทำให้เขาและคุณต่างก็อยู่ตรงทางเลือกอยู่ตรงทางที่มันตันอยู่ตรงกลางของการตัดสินใจว่าจะเลือกซ้ายหรือจะเลือกขวาขึ้นในเรื่อง Two of Swords นะแถมตำแหน่งเดียวกันด้วยระหว่างคุณกับเขาทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าโอกาสความสัมพันธ์นี้จะมีการวนกลับมาหากันอีกไหมนะคะชาว Two of Swords ขอดูกันหน่อยว่าจะได้วนกลับมาหรือ move on เป็นวงกลมกันไหม Page of Swords Ten of Pentacles Three of Pentacles Eight of Wands นะคะ Ten of Wands อยู่ต้องดูจับไพ่ Three of Swords นะคะ Page of Wands และใบสุดท้าย Two of Cups จริงๆไพ่อันเนี้ยทำไมฮิวรู้สึกว่าเหมือนมันมีการได้วนกลับมา แต่มันเป็นการวนกลับมาที่เจ็บเจ็บช้ำเจ็บปวดมากเลยค่ะ ไพ่สามดาบขึ้นมาอยู่ตรงกลางเลย มันคงจะเป็นการได้คุยกันอีกครั้งหนึ่ง ได้เคลียร์ ได้ตัดสินใจ ได้ถามความรู้สึก ได้ระบายหรือว่าแสดงอะไรสักอย่างที่มันออกมาให้เต็มที่ให้หมดก่อนที่คุณกับเขาอาจจะมีการแยกทางกัน อันนี้ฮิวขออนุญาตบอกก่อนว่าสำหรับคนที่เข้ามาดูชาวกองที่2เนาะไม่ว่าจะเป็น1 2 3เลยดีกว่า ถ้าใครที่รู้สึกว่าฉันอยากจบความสัมพันธ์แล้ว แล้วถ้ามาดูเพื่อที่จะบอกกับตัวเองหรือว่าใช้ที่เป็นการป้องกันว่าถ้าเกิดเขาวนมาอีกครั้ง จะเป็นแบบไหน ฉันจะใจอ่อนไหม อันนี้สามารถดูได้นะคะ แต่ถ้าใครที่เลิกตัดสินใจที่จะ move on แล้วอ่ะ อันนี้ฮิวก็อยากจะบอกเลยว่าไม่แนะนำ เพราะว่าบางครั้งบางทีมันอาจจะทำให้คุณคาราคาซังในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ หรือเรื่องของความรู้สึกว่าเอ้ยจะไปดีหรือว่าจะยังไง ถ้าคุณตัดสินใจดีแล้วฮิวขอให้คุณเลือกการตัดสินใจที่คุณเลือกมาที่คุณคิดทบทวนทุกอย่าง โดยที่ตัวคุณเองจะต้องไม่เสียใจภายหลังนะคะ ไม่ต้องมากังวลว่าเอ้ยถ้าเดินต่อแล้วฉันมันต้องมารู้สึกเสียใจไม่ค่ะทุกการตัดสินใจมันมีสิ่งที่ดีเสมอนะคะ เพียงแต่ว่าเราสามารถรับช่วงเวลาดีๆตอนนี้หรือว่าได้ตอนไหนแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อเนาะของชาวกองที่2โอกาสความสัมพันธ์ไพ่ปิดจบขึ้นมาบอกว่า คุณยังมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่ คุณยังมีอะไรให้กันอยู่ เพียงแค่บางครั้งบางทีความรู้สึกตรงนี้มันเหนื่อยเกินกว่าที่จะรับไหว มันรับเกินกว่าที่จะแบกไหวอะไพ่บอกเลยนะคะ ขึ้นในเรื่องของ Ten of Wands เข้ามา แล้วก็ยังมี Three of Swords เนาะอยู่ตรงกลางมันเหมือนกลางอกกลางใจอะเพราะฉะนั้นตัวคุณกับตัวเขาเองต่างที่จะแบกภาระกันทั้งคู่ แบกความรู้สึกกันทั้งคู่ อยากจะประคับประคองให้มันดีขึ้นไปทั้งคู่ สุดท้ายแล้วยังไง มันมีจุดหนึ่งที่คุณกับเขาจะได้กลับมาคุยกัน Three of Pentacles กำลังบอกคุณกับเขาจะได้กลับมาคุยกัน ขึ้นในเรื่องของครอบครัว ถ้าสามารถแก้ปัญหาสามารถทำทุกอย่างได้ โดยที่ทำทุกอย่างได้ในที่นี้หมายถึงรักษาอารมณ์ความรู้สึกความสัมพันธ์ รวมไปถึงเรื่องของการเงินการงานด้วยนะคะ เวลาเนี่ยอันนี้ตัวดีเลยที่รวมกันทั้งหมด คุณแก้ได้ คุณจะได้พบเจอกับความสุขสมหวังเนาะ แต่ในขณะความสุขสมหวังอย่างที่ฮิวบอกมีสุขทุกข์แล้วก็ปนกันไป สุดท้ายแล้วอ่ะมันขึ้นอยู่กับการที่ว่าคุณจะตัดสินใจไหม หรือว่าต้องมีอีกอย่างหนึ่งคือ เขาจะยอมเปลี่ยนแปลงให้คุณหรือเปล่า หรือคุณจะยอมเปลี่ยนแปลงให้เขาไหม อันนี้คือปัจจัยหลักและเป็นประเด็นสำคัญเลยของชาวกองที่2ที่ว่าจะได้คบกันอีกหรือเปล่า มันมีจุดจุดหนึ่งที่ วนกลับมาค่ะ แต่มันเป็นการวนกลับมาได้คุยได้ถาม แต่สุดท้ายแล้วยังไง เมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจว่าโอเค ถ้าเขาปรับไม่ได้ เขาแก้ไม่ได้ คุณเองอาจจะเป็นคนที่เดินออกมาได้ เช่นกันนะคะ เป็นการสุดท้ายบอกแล้วกันว่า ทุกการตัดสินใจอย่างน้อย คุณอย่าลืมถามตัวเองนะคะ อย่าลืมกลับมาใส่ใจ อย่าลืมถามหัวใจกับตัวเองว่า บางทีความรักอะมันคือเรื่องของคนสองคนความสัมพันธ์หรือมิตรภาพเหมือนกันนะคะ มันเป็นเรื่องระหว่างของคุณกับเขา ทุกการตัดสินใจถ้าใครคนใดคนหนึ่งที่จะต้องทำให้คุณทุกข์คุณอาจจะต้องดูด้วยว่าเขาคนนั้นมีความสัมพันธ์กับคุณรูปแบบไหน หากเป็นครอบครัวอะโอเคยังพอเข้าใจได้ แต่หากเป็นแค่เพื่อนร่วมทางหรือว่าเป็นเพื่อนที่ดีเป็นมิตรภาพก็ต้องคุยกับเขาก่อนว่าสิ่งที่ฉันตัดสินใจหรือสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันมีเหตุผลของฉันนะ ฉันเจ็บมามากพอแล้ว ฉันอยากจะเริ่มต้นแล้ว อันนี้คือสิ่งที่ฮิวอยากจะบอกคุณชาวกองที่2นะคะ สุดท้ายแล้วยังไงฮิวรู้สึกว่าทุกการตัดสินใจของทุกๆคนน่ะฮิวก็ยังขอเป็นกำลังใจให้และก็เคารพทุกการตัดสินใจของคุณนะ คลิปนี้หรือว่ากองนี้อาจจะเน้นย้ำในเรื่องของการตัดสินใจบ่อยหน่อย แต่สุดท้ายยังไงฮิวก็ยังอยากจะอวยพรขอให้คุณพบเจอแต่ความโชคดีความสุขสมหวังดังใจปรารถนา ทั้งการเงินการงานแล้วก็ความรักนะคะ วันนี้ฮิวอาจจะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองที่3นะคะสำหรับคนที่เลือกหัวข้อ Pick a Card ความสัมพันธ์นี้จะวนกลับมาหากันอีกครั้งหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ Three of Wands The Star โอ้ Nine of Coin The Hangman และใบสุดท้ายขึ้น The Moon ฮิวรู้สึกว่าพลังงานของคุณมันเป็นพลังงานของจริงๆเหมือนผ่านการเยียวยามาสักระยะละแถมตัวคุณอ่ะคุณก็รู้สึกว่าคุณแข็งแรงมามากพอสมควรแล้วแหละแต่ถ้าสมมติกองที่3อาจจะถามถึงแฟนเก่าหรืออาจจะถามถึงเพื่อนเก่าหรือใครที่แบบว่ามันห่างหายไปนานอ่ะทำไมฮิวรู้สึกว่าตอนนี้ตัวคุณเองเหมือนคุณได้เห็นมุมมองใหม่ๆคุณได้มีความรู้สึกใหม่ๆแม้บางส่วนบางเวลาลึกๆคุณเองคุณอาจจะคิดถึงเขาแต่สุดท้ายยังไงฮิวรู้สึกว่า The Moon อะกำลังจะบอกว่ามันคือแค่ความรู้สึกคืออดีตที่ผ่านมามันคือเรื่องราวดีๆที่คุณแค่อยากจะจดจำไว้แต่เพียงแค่คุณก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อนะคุณแข็งแรงทั้งในเรื่องสุขภาพหัวใจในที่นี้คือใจคุณแข็งแรงใจคุณไม่ได้รู้สึกอ่อนไหวหรือว่าจะต้องร้องไห้เวลาที่คิดถึงเขาหรืออะไรอย่างนี้นะคะแต่คุณเป็นคนที่แข็งแรงละใจคุณเป็นคนที่เข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวแล้วคุณกำลังมีเป้าหมายคุณกำลังวางแผนอะไรบางอย่างกับชีวิตคุณคุณกำลังมีความสุขและในขณะเดียวกัน The Hangman บางครั้งบางทีเหมือนคุณเองคุณอาจจะแขวนตัวคุณไว้แบบว่าถ้าจบความสัมพันธ์มานานแล้วว่าก็จะคงจะพูดว่าฉันโสดแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วอ่ะเป็นแบบนี้ได้เช่นกันนะคะหรือบางทีคุณอาจจะบอกได้อีกอย่างหนึ่งว่าฉันมีความรู้สึกหรือฉันมีชีวิตแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วเช่นกันฉันได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆฉันได้เห็นอะไรใหม่ๆแตกต่างจากที่ฉันเคยอยู่กับเขาได้เช่นกันเพราะฉะนั้นฮิวรู้สึกว่าตัวคุณอะเป็นคนที่พอมันผ่านเรื่องราวร้ายๆมากลายเป็นคุณเห็นมุมมองใหม่ๆมีชีวิตใหม่ๆที่ดีขึ้นเลยอะค่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานของเขาคนที่คุณคิดถึงเป็นยังไงกันบ้าง รู้สึกกองนี้แข็งแรงนะเราก็พร้อมแบบว่าจริงๆเหมือนพอ move on อะแต่บางคนอาจจะ move on มานานแล้วก็ได้เนาะเพียงแค่เหมือนเข้ามาดูแนวแบบสไตล์เบาๆชิลๆดูขำๆอะไรประมาณนี้นะคะเรามาดูพลังงานของเขากันดีกว่าว่าพลังงานเขาคนที่คุณนึกถึงเป็นไงบ้าง ขึ้น Six of Swords ขึ้น The Magician ขึ้น Two of Coin อ่าฮะ ขึ้น The Hierophant และขึ้น The Moon โอ้ทำไมขึ้นตำแหน่งเดียวกันเลยขึ้น The Moon เนาะจริงๆเขาเองเหมือนเขาก็มีภาระหน้าที่มีความรู้สึกมีอารมณ์ที่มันสับสนเหมือนกันที่ต้องแบกไปนะคะขึ้นในเรื่องของ Six of Wands เนาะมันเป็นความรู้สึกของการที่ว่าตัวเขาว่าถามว่าดีขึ้นไหมต่างคนต่างดีค่ะเหมือนชาวกองที่3เนี่ยทั้งเขาและคุณเหมือนต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเติบโตแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกคิดถึงไพ่ Two of Coins ขึ้นมาบวกกับ The Moon บางครั้งบางทีตัวเขาอาจจะรู้สึกกับคุณมากกว่าหรือรู้สึกคิดถึงคุณมากกว่าแต่พอถึงเวลาผ่านไปอ่ะเขาเลือกที่จะอยู่กับเพื่อนเป็น The Hierophant เนาะก็คือเหมือนแบบปรึกษาเพื่อนคุยกับเพื่อนประมาณนี้ค่ะเพราะว่าอันนี้ฮิวดูจากหน้าไพ่ด้วยเนาะมันไม่ได้ถึงขั้นเหมือนเป็นแบบโอเคถ้า Rider Waite ก็จะมีขึ้นรูปพระขึ้นมามันเป็นการเหมือนให้คำปรึกษาแต่สุดท้ายแล้วอะฮิวรู้สึกเขาเองอะมันเป็นการปรึกษาเพื่อนแบบระดับมิตรภาพมากกว่าว่าผ่านมาแล้วเป็นไงบ้างอกหักอย่างนี้รู้สึกยังไงแล้วยังคิดถึงคนนั้นอยู่ไหมอะไรประมาณนี้เหมือนกันนะคะกับอีกหนึ่งอย่างเขาอาจจะเป็นโค้ชความรักก็ได้อีกหนึ่งอย่างที่ฮิวเห็นจากหน้าไพ่บางครั้งบางทีเขาเองเขาอาจจะถามเพื่อนในเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณได้เช่นกันนะคะไพ่ The Magician กำลังบอกว่าเขาเองเขามีการไม่ได้ว่าเริ่มต้นใหม่แต่เหมือนเขาได้เรียนรู้การใช้ชีวิตได้แบบมั่นคงแล้วแหละเพียงแค่อารมณ์ลึกๆเขายังสับสนยังปรวนแปรมันมีความสับสนปรวนแปรที่มันมากกว่าคุณแล้วกันต่อให้คุณจะคิดถึงเขาเป็น The Moon ยังไงสุดท้ายแล้วตัวคุณก็บอกตัวเองว่านี่คือปัจจุบันฉันอยากจะอยู่ของฉันแบบนี้นะคะเป็นไพ่ The Moon ขึ้นมาแล้วมีประมาณนี้เหมือนกันสุดท้ายแล้วตัวเขาเองอ่ะเขาก็พยายามที่จะเยียวยาหัวใจเขาเช่นกันและบางครั้งบางทีเขาอาจจะมีความรู้สึกสับสนด้วยอาจจะต้องรอเวลาหน่อยคนคนนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการ move on สุดท้ายแล้วอ่ะไม่แน่นะตัวคุณอาจจะเป็นคนบอกเลิกเขาก่อนก็ได้หรือคุณอาจจะเป็นคนที่เลือกที่จะจบความสัมพันธ์ก่อนเขาก็ได้โดยที่เขาไม่ทันตั้งตัวก็ได้เรามาดูกันดีกว่าเอาความสัมพันธ์ครั้งนี้จะมีการวนกลับมาหากันอีกไหม10 ดาบไม่ต้องเปิดแล้วมั้ง3 ดาบพอแล้วเถอะค่ะ10 ไม้เท้าโอ้โหแต่ละใบเนาะของชาวกองที่3King of Pentacles The Star นะคะ เดี๋ยวฮิวปิดอันนี้ให้1 ดาบนะคะหรือ Ace of Swords Queen of Swords Wheel of Fortune และสุดท้ายนะคะ ก็คือ Nine of Wands หรืออัศวินถือไม้เท้า ฮิวรู้สึกว่าเอางี้แล้วกันกับบางคนดีกว่าบางคนที่เข้ามาดูคลิปฮิวคุณอาจจะบอกว่าครั้งนี้ครั้งเดียว อย่าเจอกันอีกเลยสำหรับกองที่3เอาเป็นส่วนหนึ่งแล้วกัน เชื่อว่าคุณไม่มีโอกาสที่จะวนกลับมาแล้วแหละเพราะถ้าวนกลับมายังไงก็เจ็บอยู่ดีนะคะ แต่ถ้าบางคนโอกาสเขาก็มีไม่ใช่ไม่มีเนาะแต่ถามว่าตัวคุณก็กลัวที่ว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม จะกลับไปเจ็บเหมือนเดิมไพ่ The Star ขึ้นมาเหมือนคุณมีการคาดหวังมีตั้งค่าคาดหวังออกไปว่า ถ้าได้วนกลับไปอีกครั้งหนึ่ง ตัวคุณอาจจะได้เขาเรียกอะไรนะ เหมือนอาจจะได้กลับไปแก้ความสัมพันธ์เก่าๆอาจจะไปทำให้มันดีขึ้น เพียงแค่บางครั้งบางคราวอ่ะคุณไม่ได้อยากจะย้อนกลับไปแบบย้อนกลับไปทั้งหมด แต่แค่ย้อนกลับไปบางจังหวะบางช่วงระยะเวลาหนึ่งที่มันทำให้คุณเสียใจ ที่มันทำให้คุณอยากจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขตรงนั้นมากกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าย้อนไปทั้งหมดอะฮิวเชื่อว่าสำหรับชาวกองที่3อาจจะบอกไปแล้วไปรับไม่ต้องกลับมาก็ได้ คือในเรื่องของ King of Pentacle มาด้วย มันเป็นความรู้สึกว่าตอนนี้ฉันก็ดีอยู่แล้วว่าคุณมีเหรียญคุณมีความสุขสบาย สบายทั้งกายสบายทั้งใจแล้วคุณแบบว่าฉันจะต้องกลับไปเจ็บปวดทำไมอีก อันนี้เป็นความเด็ดขาดมากที่ฮิวสัมผัสได้เลยคือพลังงานรุนแรงมากนะคะ กับการที่แบบไม่มีทางที่จะกลับมานั่นแหละ แต่ถามสำหรับคนชาวกองที่3อยากกลับมาไหมสำหรับคนที่อยากกลับไปหาในความสัมพันธ์นั้นน่ะฮิวก็ขออนุญาตถามก่อนแล้วกันว่าไพ่ขึ้นมา10ดาบขึ้นมา3ดาบขนาดนี้ ถ้ากลับไปแล้วเหนื่อย คุณยังเลือกที่จะกลับไปอยู่หรือเปล่า อันนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณอีกเช่นกัน ถ้าคุณกลับไปฮิวก็ขอให้คุณกลับไปพบเจอแต่แบบความโชคดีความสุขเนาะความสมหวัง อย่าพบเจออะไรที่มันเรื่องเสียใจ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่มันเสียใจอ่ะคุณจะเจ็บหนักกว่าเดิมไพ่บอกว่าได้เริ่มต้นใหม่แหละแต่มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกรูปแบบหนึ่งอีกฐานะหนึ่งฐานะแบบไหนจากคนรักเลื่อนมาเป็นแค่เพื่อน จากเพื่อนอาจจะเลื่อนมาเป็นแค่คนรู้จักเจอหน้ากันทักทายกันแค่นั้น อันนี้คือพลังงานของชาวกองที่3เนาะคือสรุปให้ง่ายๆเลยถ้ามันเป็นแบบตรงๆแบบเป้งๆเลยก็คือโอกาสในกลับมาเจอกันมันไม่มีแล้วแต่บางคนถ้าจะได้กลับไปเจอกัน มันเป็นเพียงแค่กลับไปแก้ไขบางจุดบางเรื่องราวเท่านั้น ส่วนชาวกองที่3ฮิวรู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวคุณเป็นคนที่มีความเด็ดขาดนะ คุณอาจจะรอชนิดที่แบบทุ่มสุดตัวทุ่มทุกอย่างจนสุดท้ายคุณอาจจะพูดคำนี้ว่าฉันจะไม่ย้อนเวลากลับไปแก้ไข ฉันยืนอยู่ตรงนี้นี่คือปัจจุบันของฉันนี่คือสิ่งที่มันดีที่สุดสำหรับฉันในตอนนี้แล้วนะคะ นี่คือพลังงานของชาวกองที่3เนาะมันรวดเร็วทันใจเหลือเกิน แต่ยังไงสุดท้ายฮิวก็ต้องขออวยพรให้คุณที่เข้ามารับชมและรับฟังคลิปของฮิวได้พบเจอแต่ความสุขสมหวังดังใจปรารถนา ทั้งการเงินการงานแล้วก็ความรักนะคะ มีความสุขแล้วก็ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ทุกการเลือกของคุณฮิวก็ขอให้คุณได้อย่างที่ใจคุณหวัง อะไรที่มันไม่ได้ดังที่ใจคุณหวังก็ถือว่าให้มันเป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งคุณเคยผ่านมาได้ ครั้งต่อไปมันเป็น ประสบการณ์ชีวิตอะมันเป็นเหมือนเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่คุณจะสามารถเก็บไปเล่ากับเพื่อนๆ หรือว่าเล่าให้ใครฟังได้ว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งฉันผ่านมานะ แล้วฉันก็เก่งมากๆที่ฉันผ่านมาได้ นับจากนี้ต่อแต่นี้นะคะฮิวรู้สึกพลังงานชาวกองที่3จะไม่มีอะไรที่แย่ไปกว่านี้ละ เพราะไพ่10ดาบขึ้นเนาะ คุณจะมีสิ่งที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม ต่อให้คุณจะมีรักครั้งใหม่ เจ็บคุณก็จะเจ็บน้อยลง คุณอาจจะเป็นการบอกว่าเมื่อไหร่ที่อกหักคุณรู้วิธีการเยียวยารักษาตัวเอง คุณเข้าใจตัวเอง เนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่ฮิวบอกเลยว่าคุณจะไม่ได้แบบว่าเจ็บหนักเท่าครั้งแรก เว้นแต่ว่าคุณรักเขามาก อ่ะ อันนี้คืออีกอย่างหนึ่งเนาะ วันนี้ฮิวก็ต้องขออวยพรให้คุณโชคดีเนาะ แล้วก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ